พระองค์ท่านนะครับผมทรงเป็นแม่ของแผ่นดินนะครับผมท่านได้อุทิศพระวรกายนะครับผมในการ มีพระราชกรณียกิจหลากหลายมากมายนะครับผมโดยเฉพาะผ้าไทยนะครับผมท่านเป็นผู้ริเริ่ม นะครับผมโครงการศิลปาชีพนะครับผมซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับเป็นโครงการที่พระองค์ท่านนะครับผมได้ลงไปร่วมขับเคลื่อนในเรื่องของการอนุรักษ์ศิลปะ ของผ้าไทยนะครับผมซึ่งมีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคใต้นะครับผมและก็ท่านมีพระราชปณิธานอย่างแรงกล้านะครับในเรื่องของการที่จะ ร่วมลงไปร่วมสืบสานนะครับผมผ้าไทยเนี่ยนะครับที่จะให้คงอยู่กับ คู่แผ่นดินไทยนะครับผมโดยเฉพาะภาคใต้นะครับในส่วนของผ้าบาติกนะครับท่านได้มีพระราชนิทานนะครับผมในเรื่องของการที่จะ อยากจะให้คงอยู่เหมือนกับภาคอื่นๆนะครับผม
สวัสดีค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ การทอผ้าพื้นเมือง และส่งเสริมให้ชาวบ้าน รักษาลวดลาย สีสัน และกรรมวิธีดั้งเดิม เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น และต่อยอดการเป็นทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อสร้างอาชีพและรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงพระวิริยอุตสาหะ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจมายาวนาน หลายทศวรรษในการพัฒนาส่งเสริมเรื่องผ้าไทย พระผู้ทรงยกระดับคุณค่าแห่งภูมิปัญญาผ้าไทย จากเส้นด้ายสู่สายใยแห่งแผ่นดิน เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการอนุรักษ์ สืบสานงานศิลปหัตถกรรมไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดิน ทรงส่งเสริมพัฒนางานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านทั่วประเทศ พระองค์ทรงมีคุณูปการอย่างยิ่งในการส่งเสริมและอนุรักษ์ผ้าไทย ทรงได้รับการยกย่องเป็นพระมารดาแห่งไหมไทย และทรงมีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์ฟื้นฟู ยกระดับคุณค่าของผ้าไทย จากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่เวทีโลก ติดตามพระเมตตาของพระองค์ท่าน และการสืบสานพระปณิธาน พระมารดาแห่งผ้าไทยจากรายการวันนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เดชา ศรีดุกาครับ ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับ ในเรื่องของความซาบซึ้งกับพระองค์ท่านนะครับผมซึ่งจากที่เราตั้งแต่เด็กตั้งแต่จนโตนะครับผมเราได้เห็นท่านพระราชดำเนินไปกับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผมในการได้มีโอกาสได้ลงไปในพื้นที่ที่มีความทุรกันดารอย่างมากนะครับโดยท่าน ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยเลยนะครับมาเป็นเวลานานนะครับผมในทุกพระราชกรณียกิจนะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องของผ้าไทยนะครับผมถ้าเรามามองว่าถ้าหากว่าไม่มีพระองค์ท่านนะครับผมเราก็คงอาจจะไม่มีผ้าไทยนะครับผมจนถึงทุกวันนี้นะครับผม ท่านอยากจะให้ในแต่ละภูมิภาคนะครับผมได้มีการสืบสาน อนุรักษ์ฟื้นฟูนะครับผ้าไทยนี้นะครับผมให้คู่กับแผ่นดินไทยนะครับผม ในเรื่องของการสืบสานพระราชปณิธานนะครับผมให้ในแต่ละพื้นที่มีการจัดตั้งศูนย์เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูเกี่ยวกับผ้าไทยนะครับผมในส่วนนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับผมก็ได้น้อมนำนะครับผมพระราชปณิธานของพระองค์ท่านนะครับผมในการที่จะมาร่วมการขับเคลื่อนอนุรักษ์นะครับฟื้นฟูผ้าไทยนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ก็คือในเรื่องของผ้าบาติกนะครับซึ่งเป็นผ้าที่มีลวดลายอัตลักษณ์นะครับผมซึ่งมีความเป็นลักษณะพิเศษของภาคใต้นะครับผมก็เลยทำให้เป็นที่มาที่ไปว่าในส่วนของภารกิจหลักในเรื่องของการขับเคลื่อนการทำนุบำรุงศิลปะอนุรักษ์และวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้ดำเนินการในเรื่องนี้มาตลอดระยะเวลานะครับ ยาวนาน
มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต รู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงเกิดการน้อมนำพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน มาสืบสานและต่อยอด จนกลายเป็นศูนย์ภูมิปัญญาบาติก มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ภายใต้การดูแลของอาจารย์เดชาศรีดูกา ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ศูนย์แห่งนี้มีภารกิจสำคัญในการฟื้นฟู อนุรักษ์ สืบสาน ศิลปะวัฒนธรรม ผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง ผ้าท้องถิ่นของภาคใต้ให้คงอยู่ โดยเฉพาะบาติกของภาคใต้ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นของลวดลายบนผืนผ้าที่มีความอ่อนช้อยสวยงาม ถ่ายทอดวิถีชีวิต ธรรมชาติ ความงดงามของวัฒนธรรมภาคใต้ฝั่งอันดามันทั้ง หก จังหวัด เป็นการถ่ายทอดผลงานศิลปะจากภูมิปัญญาบนผืนผ้า กลายเป็นบาติก ผ้าไทย สืบสานพระราชปณิธาน พระมารดาแห่งผ้าไทยให้คงอยู่สืบไป
ศูนย์ภูมิปัญญาบาติกนะครับผมซึ่งได้สังกัดสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับผม ในตัวของศูนย์เองนะครับผมเรามีภารกิจสำคัญหลักๆสองประการนะครับผมประการแรกก็คือในเรื่องของการฟื้นฟูอนุรักษ์สืบสานศิลปะและวัฒนธรรมผ้าพื้นถิ่นนะครับผมโดยเฉพาะผ้าบาติกของภาคใต้ซึ่งเป็นผ้าที่มีความอัตลักษณ์โดดเด่นในเรื่องของลวดลายนะครับในส่วนของศูนย์ภูมิปัญญาบาติกของเราเองนะครับเราได้มีการรวบรวมองค์ความรู้นะครับผมของภูมิปัญญาท้องถิ่นบาติกฝั่งภาคใต้ฝั่งอันดามันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่นะครับผมซึ่งในแต่ละพื้นที่นะครับทางศูนย์ภูมิปัญญาบาติกของเราเนี่ยได้ลงไปทำงานขับเคลื่อนนะครับผมกับช่างบาติกพื้นถิ่นและก็ปราชญ์ชุมชนนะครับที่ทรงภูมิปัญญาเกี่ยวกับในเรื่องของการทำผ้าบาติกนะครับก็เลยทำให้เราได้มีโอกาสทำงานในการรวบรวมองค์ความรู้กับเครือข่ายนะครับผมของของภาคใต้ฝั่งอันดามันทั้งหมดนะครับผม ถ้าย้อนกลับมาในเรื่องของการสืบสานนะครับผมลายผ้าของผ้าบาติกนะครับผมก็เราจะเริ่มต้นด้วยทางทางอาจารย์ชูชาติของเรานะครับซึ่งอาจารย์ชูชาติเนี่ยถือว่าเป็นปฐมฤกษ์ในเรื่องของการทำผ้าบาติกในยุคเริ่มต้นเลยนะครับซึ่งในยุคสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีกล้องถ่ายรูปใต้น้ำใช่ไหมครับผมทางอาจารย์ชูชาติกับทีมนักศึกษาเนี่ยนะครับก็ได้ลงไปนะครับผมดำน้ำแล้วก็สเก็ตลายนะครับผมขึ้นมาใช้สำหรับการทำผ้าบาติกในยุคแรกๆนะครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่าอัตลักษณ์ของผ้าบาติกในยุคแรกๆนะครับผมก็จะเป็นผ้าบาติกนะครับผมที่เกี่ยวกับลวดลายเกี่ยวกับ ทางธรรมชาติใต้น้ำไม่ว่าจะเป็นปลากุ้งหอยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพวกปะการังนะครับผมก็จะมีความงดงามซึ่งเป็นอัตลักษณ์นะครับ ทางศูนย์ภูมิปัญญาบาติกนะครับผมก็ได้นำองค์ความรู้นะครับผมซึ่งเริ่มต้นจากท่านอาจารย์ชูชาตินี่แหละครับผมมาเขาเรียกว่ามาประยุกต์นะครับผมในเรื่องของการสร้างนะครับลวดลายอัตลักษณ์ขึ้นมาใหม่นะครับผมเพื่อให้เกิดความร่วมสมัยมากขึ้นนะครับผมก็อย่างที่เราเห็นในตัวแกลเลอรี่นี้นะครับผมผลิตภัณฑ์ที่มีลวดลายแตกต่างจากยุคเก่าๆมากมายนะครับผมภายใต้แบรนด์ที่มีชื่อว่ารักชูบาติกนะครับผมเกิดจากการที่เราตั้งชื่อนี้ขึ้นมาเพื่อร่วมในเรื่องของการอนุรักษ์นะครับผมผ้าบาติกของเราซึ่งเป็นภูมิภูมิปัญญาของภาคใต้นะครับผมและก็ชูนะครับผมเกิดจากการที่เราให้เกียรตินะครับผมกับทางปฐมฤกษ์นะครับผมที่มีการจัดทำผ้าบาติกก็คืออท่านอาจารย์ชูชาตินั่นเองนะครับผมปีที่ผ่านมานะครับผมก็มีการยกระดับในเรื่องของลวดลายนะครับผมในเรื่องของดีไซน์ให้มีความร่วมสมัยมากขึ้นนะครับผมก็เลยมีการเขาเรียกว่า rebranding ใหม่ขึ้นมาภายใต้แบรนด์ ออก้า พี เค อาร์ ยู นะครับผมก็นอกเหนือจากการสืบสาน พระราชปณิธานของอาพระพันปีหลวงเลยนะครับผมเพื่อเป็นการยกระดับให้ผ้าพื้นเมืองเนี่ยนะครับผมขึ้นสู่ในระดับสากลนะครับเราก็มีการ ร่วมไม้ร่วมมือในเรื่องของการทำงานนะครับผมหลากหลายเครือข่ายนะครับทั้งภาครัฐนะครับผมภาคราชการต่างๆนะครับผมก็มีการสนับสนุนผ้าบาติกของจากที่นี่จากสำนักงานของเราเนี่ยไปใช้ในการสวมใส่ตามวาระสำคัญต่างๆมากมายนะครับ
นอกจากการสืบสานผ้าบาติกของรักชูบาติก ลวดลายแบบดั้งเดิมของเอกลักษณ์บาติกภาคใต้ และการยกระดับผ้าบาติกให้มีความทันสมัยมากขึ้นของแบรนด์ออก้า พี เค อาร์ ยู ของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตแล้ว ยังมีอีกแบรนด์บาติกชื่อดังของจังหวัดกระบี่ อ่าวลึกบาติก ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผ้าไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดกระบี่ และศูนย์การเรียนรู้หัตถศิลป์พื้นเมืองโบราณ ที่นี่ดาลาบาติก ดาลาบาติกคือการสืบทอดและฟื้นฟูลายผ้าบาติกโบราณ โดยครูช่างศิลปหัตถกรรม ธนินทรรักษาวงศ์ ได้นำลายบาติกโบราณของคุณยาย ที่เคยใช้ทำสโรง มาพัฒนาต่อยอด เป็นการสร้างสรรค์งานผ้าบาติก ที่มีกรรมวิธีเฉพาะตัว คือการพิมพ์มือผสมกับการเขียนลาย โดยใช้แม่พิมพ์โลหะ และพู่กันในการลงสี ซึ่งเป็นวิธีการที่มีน้อยมากในสมัยก่อน ดาหลาบาติกยังคงสืบทอดต่อยอดและอนุรักษ์ฟื้นฟู การทำผ้าโบราณ ผ้าบาติกโบราณให้คงอยู่สืบไป ตามพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
อย่างที่บอกค่ะว่าดาราบาติกค่ะเราก็เก็บลวดลายและวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่เป็นวิถีชีวิตของเราเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นลายหนังตะลุงนะคะ ลายหนังตะลุงวายังตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยค่ะ ตัวตรงนี้จะเป็นเป็นการละเล่นนะคะการละเล่นของ ของคนพื้นที่ในภาคใต้นะคะก็จะมี หนังตะลุงมโนราอะไรพวกแบบนี้ค่ะผ้าโบราณนะคะสมัยโบราณเนี่ยค่ะมันก็จะมีลวดลายที่เราได้เห็นนะคะ เราจะเห็นว่า ผ้าบาติกโบราณนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเป็นผ้ามงคลนะคะ จะเป็นผ้าที่สำหรับรับไหว้หรือว่างานมงคลต่างๆอย่างเช่นลายตัวนี้นะคะชื่อลายประแจจีนหรือกุญแจจีนหรือตะขอเกี่ยวทรัพย์ ซึ่งเป็นลายหนึ่งในมงคลฮวงจุ้ยของจีนนะคะหมายถึงการเกี่ยวทรัพย์ให้ให้กลับเข้ามาอยู่ที่เราให้เยอะๆอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าพอลายประแจจีนเนี้ยมันก็จะมีประแจจีนที่เป็นโซนเอเชียนะคะกับอีกอันหนึ่งเป็นประแจจีนที่มันเป็นโซนของโซนโรมันอิตาลีอะไรพวกแบบนี้นะคะเป็นการผสมผสานลวดลายวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยค่ะเป็นลายประแจจีนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นลวดลายโบราณของอินเดียนะคะเราได้รับวัฒนธรรมอินเดียมาผสมด้วยนะคะในประเทศของเราตัวนี้เป็นลายดอกหญ้าค่ะ มันมีความเรียบง่ายแต่ว่าตัวเชิงต่างๆของเขาเนี่ย จะมีจะมีลวดลายที่เป็นกำหนดเป็นคู่ แล้วถ้าเราจะสังเกตเห็นนะคะ นี่ค่ะ เป็น ปะตะเห็นไหมคะ ปะตะก็คือตัวปะเต๊ะที่คนคนเรียกเข้าใจว่าผ้าปะเต๊ะ จริงๆผ้าปะเต๊ะกับผ้าบาติกคือตัวเดียวกัน นะคะผ้าบาติกปะเต๊ะเป็นตัวเดียวกันเป็นผ้าที่แต่มีหน้าผ้า ผ้าโบราณทุกชิ้นเนี่ยค่ะมันก็จะมีหน้าผ้าของมัน ลายอีกลายหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอในความเป็นกระบี่นะคะ ก็คือลายลมหายใจกระบี่ นะคะ จะเป็นการ พูดถึง วิถีชีวิตนะคะ วิถีชีวิตของคนกระบี่ ก็คือ เอ่อมีใบปาล์ม มีเรือหัวโทง แล้วก็มีหอยชักตีนนะคะ ลายหอยชักตีน อาจจะพูดไม่สุภาพนิดนึงนะคะ ว่าเป็นลายหอยชักตีนนะคะ แต่เป็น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 คำพูดของ พื้นถิ่นนะคะ แล้วก็เป็นวงน้ำนะคะ จะเห็นไหมคะว่ามันจะเป็นลายเส้นที่ละเอียดนะคะ ด้วยการที่กรรมวิธีการทำผ้าบาติกเนี่ยค่ะ มันจะต้องถ้าให้ดีอ่ะมันจะต้องเส้นเล็กละเอียดคมนะคะ มันถึงจะเป็นผ้าโบราณ
การสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธาน พระมารดาแห่งผ้าไทย ต้นแบบพระตราภูษาศิลป์ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยังเป็นการสืบสานวัฒนธรรมการแต่งกายของไทย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่นและอาภรณ์ ผ้าไทยของไทย ที่กระจายรายได้ สร้างงาน ส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนฐานราก ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ซอฟต์พาวเวอร์ผ้าไทยจึงเป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความงดงาม ภูมิปัญญาของคนไทย ในการถักทอลวดลายสีสันที่มีความสวยงาม เพื่อบอกเล่าอัตลักษณ์ วิถีชีวิต และตัวตนความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลก
มีการขับเคลื่อนนโยบายนะครับในเรื่องของการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์นะครับผมในชุมชนรากฐานเลยนะครับผมคือจะเป็นในเรื่องของตัวแฟชั่นและก็อาภรณ์นะครับผมโดยผ่านโครงการศูนย์อัจฉริยะเพื่อการพัฒนาภาคใต้นะครับผมแต่ซอฟต์พาวเวอร์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือแฟชั่นนะครับเราก็เลยอยากจะให้ซอฟต์พาวเวอร์ตัวนี้แฟชั่นเนี่ยอยู่ในห่วงโซ่อุปทานในในเรื่องของการท่องเที่ยวครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถเข้าไปอยู่ในภาคธุรกิจการโรงแรมและบริการได้ร้านค้า souvenir หรือว่าสนามบินนะครับผมเรามีความมุ่งมั่นนะครับผมที่จะนำซอฟต์พาวเวอร์ตัวนี้ก้าวสู่ระดับสากลครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปในเรื่องของการขับเคลื่อนศูนย์ภูมิปัญญาบาติกนะครับผมเพื่อที่จะยกระดับนะครับผมในเรื่องของวิชาการการวิจัยเกี่ยวกับการการผลิตผ้าการส่งเสริมการดีไซน์รวมไปถึงในเรื่องของการส่งเสริมการตลาดด้วยเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับผมสามารถไปอยู่นะครับในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับผม เราได้ลงไปพัฒนาในส่วนนี้ในส่วนของตำบลฉลองกับกลุ่มเป้าหมายนะครับผมโดยลงไปฝึกอาชีพให้ชุมชนเนี่ยนะครับผมสามารถผลิตผ้าบาติกแล้วก็ตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อจัดจำหน่ายได้นะครับผมในปัจจุบันนี้ชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ครับที่สำคัญก็คืออ่าเขาได้เป็นตัวแทนในการที่จะออกมาสื่อสารซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนเนี่ยเราจะไปปักหมุดเพื่อที่จะลงไปส่งเสริมขับเคลื่อนสืบสานปณิธานในส่วนของโครงการผ่านทางกระทรวงต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอวแล้วก็กระทรวง วัฒนธรรมเนี่ยต่างมีหมุดหมายเป้าหมายหลักอย่างหนึ่งก็คืออย่างเข้มแข็งเลยก็คือเป็นการยกระดับรายได้ของชุมชน แล้วก็กลุ่มเป้าหมายครับผมโดยผ่านทางมหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษาซึ่งเป็นตัวกลางครับผมในการที่จะลงร่วมไป ส่งเสริมความรู้และก็ทางด้านวิชาการให้กับชุมชนครับผม ในส่วนในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับผมในเมืองไทยของเรานะครับผมมีซอฟต์พาวเวอร์มากมายหลายมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารนะครับแฟชั่นหรือว่าฟิล์มนะครับหรือว่าอื่นๆอีกมากมายนะครับดังนั้นการที่เราเป็นเจ้าของบ้านนะครับผมเราเป็นเจ้าของซอฟต์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับหากว่าเราสามารถที่เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ที่มีอยู่ในชุมชนของทุกท่านได้นะครับผมให้เราร่วมกันออกมาขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ที่เรามีอยู่นะครับเพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์เหล่านั้นนอกจากจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับทุกท่านแล้วนะครับสิ่งสำคัญก็คือสามารถยกระดับรายได้ให้กับชุมชนประเทศชาติของเราได้ด้วยเช่นกันครับ
ใต้ร่มพระบารมี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากสายพระเนตรที่ยาวไกลในการส่งเสริมพัฒนาผ้าไทย มรดกของชาติไทย สู่ซอฟต์พาวเวอร์ วัฒนธรรมการแต่งกาย และการสืบสานผ้าไทยของคนไทย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นต่อประสบนิกรชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่อยู่ห่างไกลในชนบท ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีรายได้น้อย และประสบปัญหาความยากจน จึงทรงตระหนักและทรงให้ความสำคัญในการสร้างอาชีพเสริม เพื่อแก้ปัญหาความยากจน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งเสริมอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แก่ประสบนิกร สนับสนุนอาชีพทางด้านหัตถกรรมไหมลวดลายต่างๆ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จนเป็นที่แพร่หลายอย่างกว้างขวาง และเป็นที่มาของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ จากพระราชกรณียกิจนานับประการของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทุ่มเทพระวรกายทำเพื่อประสบนิกรชาวไทยมาอย่างยาวนาน ในฐานะแม่ของแผ่นดินปวงชนชาวไทย ประเทศไทยได้เสนอชุดไทยขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของยูเนสโก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้ชุดไทยได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ และเป็นการสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับโลกด้วย นับเป็นมรดกแห่งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มรดกแห่งความภาคภูมิใจในความเป็นไทย
การร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานของพระพันปีหลวงนะครับผม อาอยากจะเชิญชวนคนไทยทุกคนนะครับผมร่วมกันสวมใส่ผ้าไทยนะครับผมซึ่งนอกเหนือจากการร่วมกันขับเคลื่อนอนุรักษ์สืบสานผ้าไทยแล้วนะครับผมก็ยังเป็นการยกระดับรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับดังนั้นก็เลยอยากจะให้คนไทยนะครับผมออกมากันสวมใส่ผ้าไทยนะครับผมสร้างความภาคภูมิใจให้กับศิลปะและวัฒนธรรมของประเทศไทยครับ
นับเป็นโชคดีของคนไทยที่เรามีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงมีสายพระเนตรกว้างไกล ทรงตระหนักรู้ในคุณค่าของความเป็นไทย อันเป็นมรดกที่สืบทอดกันมาแต่โบราณกาล และกำลังจะสูญสิ้นไป จึงทรงทำทุกวิถีทางเพื่อสืบทอดมรดกล้ำค่าของแผ่นดิน ให้คงอยู่เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลก และเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ พสกนิกรชาวไทยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน และทรงเป็นต้นแบบในการสืบสาน และเผยแพร่คุณค่าของงานหัตถศิลป์ ให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยตราบนานเท่านาน จากพระราชปณิธานของพระองค์ท่าน ทรงสนับสนุนและส่งเสริมให้ชาวไทยเห็นคุณค่าของผ้าไทยซึ่งเป็นสมบัติคู่ชาติไทยมาตั้งแต่ยาวนาน นับหลายร้อยปี เพื่อให้เกิดการอนุรักษ์ รักษา สืบสาน และต่อยอดมรดกทางภูมิปัญญาให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทย และก้าวไกลไปสู่ระดับโลก สืบสานพระราชปณิธาน พระมารดาแห่งผ้าไทย ต้นแบบสยามพัตราภูษาศิลป์ พระวิสัยทัศน์ของพระองค์ ไม่เพียงช่วยอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม แต่ยังช่วยสร้างอาชีพและยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวไทยอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะ